สวัสดีครับผม
ได้หยังเชฟเบียร์มื้อน่ะ
หูหมูครับ
กับอิหยังล่ะ
ปลาเผาครับผม ปลานิลตัวใหญ่ครับผม
มาลองไอ้เตาไอ้เชฟฤทธิ์ติ
เชฟฤทธิ์ครับ เตาฮ้อนนะครับ
เอา ฮ้อนแล้วก็ลองใส่เบิ่ง
ฮ้อนพุด
เฮ็ดสองอย่างติ หรือว่ามีหยังอีก
มีต้มหนังนะครับ
ต้มยำหนังกับแกล้มติ
ครับผม
เอาใส่เบิ่งมาน่ะ
นี่ใส่นี่บ่ มันย่อยนี่
บ่ย่อยดอก
เดี๋ยวไปที่กันครับ
ฮะ จังซี่แล้ว
ใส่เทีละหูบ่ ใส่สองหู
สองหูก็ได้ เทีละหูก็ได้ เอาเทีละหูเนาะ
เอาทางลงนะพี่
ทางไหน
ทางหนาลง
เอาทางหนาลงซั่นว่า
นี่บ่
นี่ละ
นี่ของเตาเรารู้เลย
<laughs> ของแท้ ใส่ลองเบิ่ง เนี่ย
มันบ่ไหม้บ่
บ่ไหม้ดอก บ่ไหม้ดอก ใส่ล่ะ อี ฮะ ย่างพร้อมกันเลยเนาะ
พร้อมกันแล้วครับผม
นี่
ขวางบ่
ขวาง
ขวางที่บ่
นั่นล่ะ
ขวางลงกันดิ
จังได๋ก็ได้ดอก พลิกเอา <laughs> ลองเบิ่ง
ว่าเฮาอยากข้างเทิงพุ้นเด้
เอาลองใส่เบิ่งก่อน ลองใส่เบิ่งดู มันเป็นจังได๋
<laughs>
เป็นได๋ ฮ้อนติ เอา เป็นหยังบ่แม่ จนเดี๋ยวค่อยหาถุงมือมาใส่ ถ้ารอเบิ่งอีกติ
เอาถุง ถุง
ถุงไหน เอาครับ รอเบิ่งมันเหลืองมาแล้วครับ
เอา เอา
นี่เหลืองมันนี่ไหม้ปุ๊บ
ว้าว
ต้มหนังครับผม
ต้มยำติ
ต้มยำหนัง
ใส่ละ
ครับผม
เอา
หมดแก้มครับผม กินง่ายๆครับผม
ต้มยำมาดิ มีกับแกล้มมาเนี่ย เป็นตาแซ่บ ปรุงติบัดนี้เชฟ
ปรุงเครื่องไปเลยครับ
ฮะ
เครื่องไปเลย
เอา ผงชูรสจักหน่อยติ
ชูรสน้อยครับผม
โอ้ บ่น้อยดอก <laughs> บ่น้อยดอก เอา รสดี อันนี้ 100 ปี
ดี 100 ปีเหมือนเดิมครับ
อันของเชฟเลยเนี่ย 1,000 ปี เอา เอา
เกลือหน่อยนึงครับ
เอา ใส่เกลือจักหน่อยติ นะ เกลือนี่หมื่นปีบ่ได้เนี่ย เกลือเนี่ย เอาละ <laughs> เชฟ เอา
ฝาหม้อครับ รออีกเทื่อนึงนะครับ รอมันซิมอีกเทื่อนึงครับผม
โอเค โอ้ พี่น้องเอ้ย เอา ใส่ละ เอา ของแท้ สุกของแท้แล้วเนี่ย ฮะ ถ้ารอเบิ่งมาที่ไหน พุ้นละ จักหน่อย
นะครับ สุกแล้วผม
เออ
หอยครับอันนี้
นี่ กรอบบ่
โอ้ย กรอบครับพี่น้อง
ลองเชิงเบิ่งอันก่อนนะ
เชิงเบิ่งก่อนครับ
เงี้ย ฮ้อนบ่
ฮ้อนมือ
เอา เอา
น้ำเย็นน้ำแข็ง
มา เอาติเบิ่งเด้อ เจ็บ เนี่ย
เอาผิดด้านครับผม
เออ
กรอบดีครับผม
เออ ของแท้
มาครับผม แล้วแล้วครับผม
เออ มีหยังแน่ล่ะ
ตำถั่วครับ ย่างหูครับ นี่ต้มหนังครับ
อันนี้ต้มหนังติ
หนังฮ้อนๆ ครับ
เอาสดเบิ่ง เอิ้นเพิ่นกินข้าวแน่หัวหน้า
มาครับ กินข้าวครับผม ตำถั่วครับ
กินแล้วน้ำ
เออ
กินแล้วครับผมน้ำ
บ่ไอ้ มีน้ำยาแก้ช้างจักหน่อยบ่
แก้ไปแล้วครับผม
เออ <laughs> ที่
ครับผม
คนละสไตล์กับเชฟฤทธิ์ด้วยนะ เอา เอา
กรอบดังนำเลยครับ เอาไหม
แก้วบ่มีติ โอ้โห
ครับคุณเอา
เออ เอา ฝากพี่น้องเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอ๊อฟเผยบนนะครับผม
เออ
มื้อนี้ก็พอคำนี้นะครับผม สวัสดีครับ